ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติชำระตัวอยู่ตลอดเวลา ยิ่งท่านเป็นนักปฏิบัติด้วยแล้ว ไม่ควรห่างเหินจากจิตตภาวนาสติปัญญาติดแนบอยู่กับใจ อิริยาบถใดเคลื่อนไหวไปมาที่ไหนไม่ควรปราศจากสติให้สติอยู่กับจิต ทำการทำงานก็เป็นการเป็นงานภายนอกก็รู้ว่านอกแต่ตัวไม่เผลอไป ก็ไม่เสีย งานเหล่านั้นทำให้เสียได้เป็นความกังวลกับจิตภาวนา เราต้องระมัดระวังถ้าว่าเป็นความจำเป็นตามโลกของสารเอาก็ทำแต่ความจำเป็นที่จะรักษาตัวตลอดเวลาด้วยสติปัญญาต้องมีเป็นประจำนั่น จึงเรียกว่านักภาวนา ทีนี้จิตใจก็ยิ่งสง่างามสง่างามไม่ได้นิยม สถานที่อันใดที่อยู่เป็นยังไงนะ พอทำได้ปรากฏนี่เรียกว่าเรือนใจ พอปรากฏขึ้นมาในใจแล้วอยู่ไหนอยู่ได้หมด พอใจปรากฏ ธรรมปรากฏขึ้นที่ใจแล้วอยู่ที่ไหนมันอยู่ได้หมดนะ เพราะอันนี้เลิศแล้ว หายกังวลกับสถานที่อยู่ที่อาศัยอะไรปัจจัยทุกอย่างที่อาศัยแต่ก่อนไปหนักในที่นั่นหนักในนี้นี่เบาเข้ามาหมด อันนี้เลิศเลยเลิศเลยเสริมนี่ขึ้นไปเสริมนี่ขึ้นไปก็กระจ่างแจ้งขึ้น นี่จิตสว่างไปอย่างนั้น เพียงขั้นสมถะหรือสมาธิเท่านี้ก็พออยู่พอกิน อยู่ที่มีความสงบแล้วอยู่ที่ไหนสงบสบายสบาย นี่เป็นเรือนใจประเภทหนึ่ง ขั้นหนึ่ง พอจากนั้นแล้วก็ออกทางด้านวิปัสสนาพิจารณาแยกธาตุแยกขันธ์แยกเขาแยกเราแยกทั่วแดนโลกธาตุให้รู้เห็นตามเป็นจริงของสิ่งนั้นแล้วปล่อยเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเห็นตามเป็นจริงตามเป็นจริงเข้าถึงจิต จิตเป็นผู้หมายมั่นปั้นมือในสิ่งนั้นสิ่งนี้ต่างหากพอจิตรู้แล้วปล่อยเข้ามา ปล่อยเข้ามายิ่งชุ่มยิ่งเย็นอยู่ที่ไหนยิ่งสบายมันสบายอยู่ที่ใจนะ ไม่สบายอยู่ที่อิฐที่ปูนที่หินที่ทรายที่ก่อนั้นดูหรูหราปูหัวป่าเนี่ย มันสบายที่ใจทุกข์อยู่ที่ใจ ถ้าทุกข์อยู่ที่ใจก็เหมือนคนไข้ คนไข้หนักเอาไปโรงพยาบาล กี่ชั้นก็เอาไปครวญครางอยู่ข้างบนร้องอือเหมือนเสือถูกปึง เพราะทุกข์อยู่ที่คนไข้ ขึ้นไปชั้นไหนมันก็ทุกข์ก็อยู่ที่คนไข้ไปครวญครางอยู่ที่นั่นที่นั่นพอหายจากไข้แล้วอยู่ที่ไหนก็สบายคนไข้อันนี้จิตของเรากิเลสเสียดแทงหัวใจบีบบี้ที่ไฟอยู่ที่ไหนมันก็ไม่สบาย พอจิตใจได้ หายจากโรคคือกิเลสทั้งหลายเข้าไปโดยลำดับนั้นอยู่ที่ไหนสบายสบาย นี่ก็ขั้นสมาธิสบายแล้วนะ อยู่ที่ไหนสบาย ไม่ได้กำหนดว่าที่นั่นที่นี่ขอ ให้ติด จิตสติอยู่กับใจ เป็นความสะดวกสบายตลอดเวลา พอถึงขั้นปัญญาแล้วเบิกกว้างออก แยกธาตุแยกขันธ์แยกเขาแยกเราทั่วแดนโลกธาตุตั้งแต่ภายนอกเข้ามาสู่ภายใน ตลอดทั่วถึงเปิดโลกแล้วเปิดออกหมดไป เมื่อรู้เท่าหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเปิดหมดข้างนอกก็โล่งข้างในก็โล่งคือหัวใจก็โล่ง สิ่งอาการของใจก็โล่งโล่งไปหมดใจก็ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยวางทุกปล่อยวางไปโดยสิ้นเชิง ไม่มีอะไรเหลือนั่นคือเมืองเลิศ เลิศอยู่นั้น ที่พระพุทธเจ้าบรรลุมรรคผลนิพพาน ตรัสรู้ธรรมอันนี้เองใจดวงนี้แหละที่นี่เลิศเลยสอนโลกมาทุกวันนี้ก็คือใจพระพุทธเจ้า ที่เป็นใจเลิศเลยแล้วสอนโลกก็ดีขึ้นดีขึ้น บรรดาภาษาวกทั้งหลาย ที่เป็นสรณังคัจฉามิพวกเราก็เหมือนกัน สอนลงไปสอนลงไป ก็ค่อยรู้เหตุรู้ผลรู้ดีรู้ชั่ว โดยลำดับลำดา นั่น ท่านใจถ้าปฏิบัติตามธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วเรือนใจไม่ต้องหาที่ไหนหาได้ทุกคน ไม่ว่าหญิงชายนักบวชฆราวาสถ้าหาถูกทางดังที่พระพุทธเจ้าสอนนี้นี่เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นเรือนใจเป็นที่พึ่งเป็นพึ่งตายของใจได้แก่บุญกุศลศีลทานต่างๆรวมตัวเข้ามาหาจิตภาวนา จิตภาวนานี่เป็นธรรมนบใหญ่ การให้ทานให้ทานมามากมาน้อยก็เหมือนแม่น้ำที่ไหลมาจากที่ต่างๆเข้ามาสู่ธรรมนบรักษาศีลมีมากมีน้อยเหมือนน้ำที่ไหลเข้ามาสู่ธรรมนบใหญ่ธรรมนบใหญ่ได้แก่จิตภาวนา จิตภาวนาเป็นที่รวมแห่งกุศลทั้งหลาย รวมเข้ามานี้จะมาจ้าอยู่ที่ใจ จ้าที่ใจพอแล้วก็เผงเลยนะ ท่านนิยมที่อยู่ที่อาศัยที่ไหน ท่านอยู่สะดวกสบายพระพุทธเจ้าได้ความสะดวกสบาย ตามป่าตามเขาลูกมูลร่มไม้จึงได้สอน บรรดาสาวกทั้งหลายให้อยู่ตามลูกมูลร่มไม้ ตลอดมาจนกระทั่งทุกวันนี้ท่านมาในวิเศษวิโสตามสถานที่นั่นที่นี่ที่โลกเขาอยู่กันโลกที่มีกิเลสอยู่กันร้อนทั้งนั้น ไปอยู่ที่ไหนร้อนหมด ถ้าจิตที่มีธรรมในใจแล้วเย็นไปเย็นไปจิตหมดกิเลสโดยสิ้นเชิงอยู่ไหนได้ทั้งนั้น เป็นก็สบายตายก็สบายไม่เป็นกังวล ทั้งความเป็นอยู่ทั้งความตายไปเพราะมีน้ำหนักเท่ากัน เพียงธาตุขันธ์สลายไปก็เป็นส่วนผสมสลายไปก็เป็นธาตุเดิมของเขาจิตก็เป็นธรรมชาติที่ไม่ตาย รอบตัวพอทุกอย่างแล้วปล่อยโดยสิ้นเชิงนั่นแหละที่อยู่ของจิตที่เลิศยิงอยู่ที่จิตนะ ไม่ได้อยู่ที่ไหนอย่าพากันดิ้นบ้าเลยเกินไป อะไรก็ไม่พออะไรก็ไม่พอ มันจะพออะไรกิเลสพาสร้างความหิวโหยกระวนกระวายเพิ่มขึ้นโดยลำดับ ที่จะให้กิเลสพาอิ่มพอในสิ่งหลายไม่มีทาง ธรรมเท่านั้น พาให้อิ่มพอโดยลำดับลำดา นี่เราก็พูดถึงเรื่องการก่อการสร้าง ของข้าเราพระพุทธเจ้าให้ก่อสร้างที่ไหน ให้สร้างศีลสมาธิปัญญานี่อยู่ในใจในใจในใจ เรานั่นอาศัยเพียงเล็กน้อยเล็กน้อยนี่สภาพของมันเหล่านี้กับร่างกายของเรามันต่างกันยังไง ร่างกายของเราที่อยู่ ที่สกปรกมากที่สุดอันนี้ไม่สกปรก เท่าร่างกายของเราก็อยู่กันไป วางลงในระดับให้พอดีกันสิ่งเหล่านี้เป็นสภาพนี้ร่างกายมันเป็นนะอยู่ไปวันวันแต่สร้างธรรมขึ้นภายในใจ ให้เป็นของเลิศเลยขึ้นภายในจิตใจอยู่ไหนสบายหมดนะ อยู่ในป่าในเขาลงไหนอยู่ในบ้านในเรือนที่ไหนสบายหมดคนมีธรรม ถ้าคนไม่มีธรรม เอาไปไว้ที่ไหนมันก็ไปร้องคนกลางอยู่เหมือนเอาคนไข้ขึ้นไปโรงพยาบาลชั้นสูงแล้วไป ครวญครางอยู่ฟากจรวด เพราะทุกข์อยู่ที่หัวใจ ทุกข์อยู่ที่คนไข้นั่น พากันจำนะนี่ว่าจะไม่พูดอะไรมันก็ไปอีกแล้วเนี่ย มาหาได้พูดนั่นแหละ